ก็เป็นการส่งมอบงานให้กับลูกค้านะคะ ที่อำเภอ บึงสามัคคีนะคะ ตำบลวังชะโอนอำเภอ บึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ในช่วงนี้ก็ตอน 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะคะ ก็เราเดินทางออกจากชัยภูมิช่วงประมาณบ่าย 2นะคะ ก็มาถึงบ้านลูกค้าช่วงประมาณตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถอีแตน6ล้อดำนะคะ เป็นชุดเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 115 นะคะ NPR นะคะ 8 น็อตล้อเพลาข้าง 5 น็อตล้อกระทะนะคะ กว้าง 2 เมตร สูงเมตร 50 กระบะยาวอยู่ที่ 4 เมตรค่ะ เป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu 88 นะคะ เกียร์ลูกหน้าเป็น Isuzu L ฝาใหญ่ลูกกลางเป็น Mitsufuso นะคะ ตัวนี้เสียงนิ่มๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 88 นะคะ เราวิ่งระยะทางจากชัยภูมิมา ที่อำเภอบึงสามัคคีนะคะ ระยะทาง 286 กิโลเมตร ขับมาก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เครื่อง แรก รอบเครื่องนะคะ ถือว่าวิ่ง กำลังเหลือๆเลยนะคะ ความเร็วของเขาที่เราจับกันมาก็อยู่ที่ 70 กิโลเมตรถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นการแนะนำวิธีการขับเบื้องต้นให้กับทางลูกค้าเรานะคะเนาะ คันนี้เราจะใช้เป็นดัม6 ตันค่ะ เป็นระบบเบรกลม KS นะคะ ยางหน้า 700 ยางหลัง 750 กระทะขอบ 16 เป็นคัสซี 6 นิ้วค่ะ ระบบเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะเนาะ มิเนียมนะคะคันนี้ที่เราใช้เป็นมิเนียมขนาดที่มีความหนาอยู่ที่ 2 มิลนะคะ มีไส้ในรองรับถึง 2 ชั้นนะคะ รับประกันความเงาคงทนอยู่ที่ 5 ปีค่ะ เป็นระบบไฟท้าย LED นะคะ ไฟส่องสัญญาณจราจรเลี้ยวซ้ายขวานะคะ แล้วก็ปุ่มยางกันกระแทกนะคะ ไฟทับทิมนะคะ เป็น LED นะคะ เป็นชุดแหนบ 7 เซนนะคะ เสริมหนาให้ด้วยนะคะ เป็นคัสซี 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ดำซับด้านในให้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้กับงานสวยๆแต่งานคุณภาพชัยภูมินะคะ ส่งมอบถึงมือลูกค้าโดยปลอดภัยเนาะ ถ้าสนใจนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0892411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะ พ่อแบบว่าขอไม่กระจกเยอะนะคะ ขอใส่ไม่กระจกเยอะก็จัดให้แบบพอเบาๆเอานะคะ พ่อบอกว่าไม่ชอบกระจกเยอะนะคะ ก็จัดให้ ตามคำขอเลยนะคะ ลวดลายโทนสีลูกค้าขอมานะคะ ก็จะเป็นโทนแดงน้ำเงินนะคะ ตาไฟนะคะก็สามารถถอดได้
น้ำมันเบรก10 ล้อเนาะ
มันเป็นของมัน
ตัวบันไดนะคะ ก็มีแถมให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ
ปั๊ม
รู้ว่าเนี่ย
แต่ปั๊ม10 ล้อมันจะอ้วนกว่านี้
ไม่ใช่น้ำมันเบรกเราจะเจอของ 10 ล้อ
ดอกสามนะครับ
น้ำมันเบรก
อันนี้คืออันนี้
โอเคนะคะ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ กับคลิปนี้ค่ะ กับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ แล้วก็รถเกี่ยวข้าวศักดิ์ชัยภูมินะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ เล็กนะคะ พร้อมที่จะ ตอบโจทย์งานให้นะคะ 0892411962 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ 0806630489 นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถูกใจกดติดตามให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ